เมื่อคืนนี้เมื่อเช้าเนี่ยประมาณตีห้า ตีห้ายี่สิบหรือว่าไงเนี่ย ตื่นมาเข้าห้องน้ำมาแหละ แต่ก็ไม่ได้นอนต่อ เดี๋ยวนี้ตื่นเร็ว เพราะว่าเราแก่แล้วหรือเปล่า ฉันแก่แล้วอ่ะ เสียใจมากเลยแก่แล้ว วันนี้ก็ว่าจะเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์เงียบเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตื่นมาทำการบ้านเนี่ยละนะ ทำไมยายโหดร้าย ฉันพูดถึงเธอ ฉันจะมาทำการบ้านกับใครอ่ะ ฉันไม่ทำไม่ชอบทำการบ้าน ชอบแบบ ไม่ชอบทำการบ้าน ให้การบ้านมันก็ฉีกทิ้งหมด ไม่ชอบทำ เป็นคนขี้เกียจเรียนมาก เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา ไปเข้าห้องน้ำ ออกมาว่าจะตัดคลิปอ่ะ ลงคลิปอ่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจมันมีนะคลิปมันมีแต่มันขี้เกียจเนี่ย ฉันจะรอดไหม ฉันจะผ่านไหม ฉันรู้สึกว่าฉันขี้เกียจมากเลยช่วงนี้ พอสักพักหนึ่งก็เอ๊ะจะไลฟ์ดีไหม หกโมงเด็กๆยังไม่ไปโรงเรียน เออพี่โอโฟเขาก็คงจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไลฟ์ดีไหม โอ้เถียงตัวเองอะเมื่อเช้าเนี่ยเถียงตัวเองจนแปดโมงนี่แหละ เอ้าขึ้นก็ขึ้นวะ อืม เนี่ยขึ้นก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะเครื่องร้อน ฉันจะทำยังไงดี พัดลมไม่ได้ซื้อพัดลมมาเป่า มันมีอยู่นะพัดลมอ่ะ ตื่นมาทำการบ้านเนี่ยนะ ทำไมยายโหดร้ายจัง ฉันก็แค่เดา พูดเล่นพูดหยอก อืม เห็นเธอหยอกได้ ฉันก็อยากหยอกกันแหละ ฉันเป็นคนชอบหยอกเนาะ ชอบเล่นไง ขี้เล่นไง เห็นเธอหยอกได้เนาะ สังเกตดูคนไหนหยอกไม่ได้ก็จะไม่หยอกนะ แบบไม่น่าหยอกก็ไม่หยอกนะ สังเกตดูนะ สังเกตดูไหม คนไหนเล่นไม่ได้ ไม่ใช่เล่นไม่ได้ เราไม่อยากเล่นด้วย เราก็ไม่เล่นเลยนะ คนเรามันจะมีสักกี่คนที่เราอยากคุยด้วย พัดลมเป่าไว้ ไม่มีพัดลมเล็กอะมีแต่พัดลมใหญ่อันเนี้ย เป่ามันจะมีเสียงหรือเปล่า เสียงดังเปล่า เดี๋ยวลองเป่าดู มันจอดำทุกทีเลยนะไอ้นี่เนี่ย โทรศัพท์ยี่ห้อผลไม้เนี่ยมันไม่ค่อยดีหรือไง เปิดแล้วก็จะเสียงดังใส่ใส่โทรศัพท์หรือเปล่า เอาพัดลมใหญ่เลยเป่า เนี่ย ได้ยินไหมได้ยินเสียง มันจะร้อนจริงไงเนี่ยยังไม่ถึงชั่วโมงจะลงก็ไม่ใช่แล้วเนี่ย เออต้องไปหาซื้อพัดลมแล้ววันนี้ต้องไป ดี ไอ วาย แล้ว ไป ดี ไอ วาย วันนี้หมอเขาก็นัดไปดูอันนี้เนี่ยมันครบเดือนแล้วไงมันจะเดือน มันอยู่ในช่วงเขารับประกันไงก็เลยวันนี้จะไปหาหมอ หาหมอแล้วแวะ ดี ไอ วาย เหมือนเราคุยกันรู้เรื่องนะเนี่ยวันนี้พูดกันแบบไม่กัดกันนะ <laughs> ไม่กัดกัน หมอนัดวันไหนหมอนัดวันนี้แหละ หมอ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  วันนี้ครบเดือนแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังยังไม่หายดีมันยังเจ็บอยู่เลยนะตรงนี้มันยังเจ็บ แต่เขา เขานัดจนถึงหกเดือนเลยนะเหมือนว่ามันอยู่ในช่วงรับประกันไง รับประกันหกเดือน ถ้าเป็นจะเป็นปีหนึ่งมั้ง ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาอะไร ได้ยินเสียงพัดลมไหม เสียงพัดลมดังหรือเปล่า อบมัน มันญี่ปุ่น ไม่กินข้าววันนี้ต้องลงโทษตัวเองซะหน่อยวันกินไอติมไปแทง กินไปได้ยังไง เนี่ยโทรศัพท์โยกเยกเลยอะ โอเคไหมเนี่ย โอเคไหมเนี่ยเธอต้องคุยกับฉันแล้วนี่วันนี้ ไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ จะไปไหนคุยกันก่อน คุยกันก่อน ไม่มีเพื่อน เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนก็ยิ่งน้อยๆ มันญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ไปซื้อมา